โชคดีที่เจอ ขอบคุณที่เธอรักฉัน ฟ้าคงต้องการให้เราพบกันรักกันชาติ
ขอเชิญเที่ยวงานสืบสานศิลปะท้องถิ่นศิลปินพื้นบ้านณสนามอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี 12 กุมภาพันธ์นี้พบกับหนังตะลุงคอนเสิร์ตสุดยอดหนังตะลุงอัจฉริยะขวัญใจพี่น้องชาวใต้ หนังน้องเดี่ยวลูกทุ่งวัฒนธรรม
นี่เมียพูน ครับเมียผม ทำอาชีพอะไร เปิดบริษัท เปิดบริษัท ครับเปิดบริษัท ขายอะไร ขายโซดาชาเต้าอิ๋ว เหรอ ครับ ซ่าดีไหม ซ่ากลั้น
ฮาก็ตามภาษาหนัง ดูทั้งหนังฟังทั้งเพลง ฟังเพลงเพราะๆขำกันทั้งคืน ในระบบแสงสีเสียงที่สมบูรณ์แบบ อลังการงานสร้าง บัตรราคา 100 บาทพร้อมเก้าอี้ ลืมไม่ได้พลาดไม่ได้ 12 กุมภาพันธ์นี้ 12 กุมภาพันธ์นี้ ไปแลหนังตะลุง หนังน้องเดี่ยว ลูกทุ่งวัฒนธรรม ณ สนามอำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี สนับสนุนและรับประกันโดยอาจารย์สวัสดิ์ สมาน
ภาระเล็กใหญ่เกิดมี ยังพร้อมอยู่ไหมคนดี ยืนเคียงฉันนี้